สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อากาศร้อนหน้าเดือนเมษานี่อู้สุดๆเลยท่านผู้ชม เรามีแตงโมอยู่ในที่เราเคยปลูกแตงโมไว้เป็นแถวยาวท่านผู้ชมคงจำได้นะคะ วันนี้เป็นวันที่แตงโมในโรงเรือนรุ่นที่เกิดเองค่ะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแตงโมรุ่นนั้นไปแล้ว 2-3 ลูก 4 ลูกได้ค่ะ เขาเกิดเอง อยู่ในโรงเรือนนี้ก็เก็บเอาไว้ ตอนนี้พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว เพราะว่าเราดูจากต้นเถาของเขานะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งนี่ค่ะ ต้นนี้แหละสองเนี่ยค่ะ เขาเหี่ยวแล้วนะคะ นี้เราก็มีแตงโมอยู่ ทั้งหมด 4 ลูกค่ะ รวมทั้งลูกเล็กๆ อย่างนี้ด้วยนะคะ 1 ลูก 2 ลูก 3 แล้วก็ 4 วันนี้เราจะตัดแล้วค่ะท่านผู้ชมไป เริ่มตัดแตงโมกันเลยค่ะ เอาไปกินกันให้อร่อยอร่อย ไป ตัดเก็บไว้ก่อนค่ะ ลูกที่ 2 เดี๋ยวตัดกันเลย มองเห็นไหม เอาไป ลูกที่ 3 เดี๋ยวขอให้กล้องจับหน่อย ขอจับภาพก่อน ได้ลูกก่อนเดี๋ยวนะคะ อ้าว ตัด โอ้ ผลงาน อ้าวค่ะ อ่ะ อีกลูกอย่าพึ่งนะคะ ไหนเอ่ย มองยังไม่เห็นลูกเลย อ้าวค่ะ โอเค ได้แล้วทั้งหมด 4 ลูกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเก็บไว้ก่อนนะท่านผู้ชม สักวันหนึ่ง วันสองวันเดี๋ยวค่อยรับทานกันค่ะ พบกันในวันที่เราได้แตงโม 4 ลูกแบบนี้นะท่านผู้ชม คลายร้อนหน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยววันเราจะทานแตงโมเราค่อยถ่ายทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม แตงโมปลูกง่ายๆ ถึงหน้าร้อนเราก็มีแตงโมได้รับทานกันค่ะ มีที่มีทางปลูกเอาไว้นะคะ ท่านผู้ชม เราจะได้อร่อยๆค่ะ ไปทานแตงโมด้วยกันนะคะ